เอาแล้วค่ะคดีส่อพลิกกาเซยอนโยนผิดให้คิมแซรนส่วนป้าเนี่ยลบรูปเกลี้ยงไอจีหลังเวลาที่คบกันเปลี่ยนไปอีกแล้วค่ะเรื่องราวของคิมซูฮยอนและนักแสดงสาวผู้ล่วงลับคิมแซรนนะคะยังคงเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตามองโดยคิมซูฮยอนค่ะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้อย่างมากเขาถูกปลดจากรายการและแบรนด์ต่างๆมากมาย โดยล่าสุดนะคะทาง goldmedalist ค่ะต้นสังกัดของนักแสดงหนุ่มคิมซูฮยอนได้ประกาศว่าจะทำการฟ้องร้องชาวเน็ตที่ใส่ร้ายคิมซูฮยอนโดยร่วมมือกับฝ่ายกฎหมายต่างประเทศเกี่ยวกับข้อความที่อยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆโดยระบุว่าเมื่อเร็วๆนี้มีการโพสต์และเผยแพร่ความคิดเห็นที่เป็นอันตรายข้อมูลเกี่ยวกับคิมซูฮยอนอย่างไร้การควบคุมทางออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการโพสต์บทความที่มีการคาดเดาโดยไม่มีหลักฐานและข้อกล่าวอ้างที่ไม่ได้มีการรับการยืนยันว่าเป็นความจริงอย่างต่อเนื่องซ้ำๆสิ่งเหล่านี้ทำให้สาธารณชนเข้าใจผิดและทำลายชื่อเสียงของศิลปินการใส่ร้ายเผยแพร่ข้อมูลเท็จโจมตีส่วนบุคคลและการล่วงละเมิดที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายในชุมชนออนไลน์และโซเชียลมีเดียเป็นการกระทำผิดกฎหมายที่ไม่ควรมองข้ามขณะที่ล่าสุดนะคะเพจแฟนคลับของคิมซูฮยอนค่ะได้เปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมล่าสุดว่าคุณผอ.สมาคมป้องกันการทำร้ายตัวเองคนดังของเกาหลีนะคะ หนึ่งในบุคคลที่คอยช่วยเหลือครอบครัวคิมแซรนผู้ล่วงลับมาตลอดพูดในไลฟ์ของตนเองยืนยันข้อมูลแบบอ้อมๆว่าจริงๆแล้วคิมซูฮยอนและคิมแซรนพวกเขาคบหากันเพียง หนึ่งถึงสอง ปีสรุปว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ใช่หกปีแล้วหรอคะ นอกจากนี้ก็ยังเสนอแนวคิดอีกว่าคิมซูฮยอนต้องแบ่งทรัพย์สินให้กับคิมแซรนแนวคิดนี้แปลกดีนะคะแค่คนเคยเดทกันต้องแบ่งทรัพย์สินให้กันด้วย
그러면 육 년이란 기간은 사실은 아 요즘 일, 이 년만 살아도 뭐 재산 분할하고 뭐 하잖아. 그럼 재산 분할은 아니더라도 그 칠억 안 받았으면 어땠을까라는 생각이 들어요.
อย่างไรก็ตามค่ะงานนี้อาจส่อคดีพลิกอีกหรือเปล่าเพราะได้ปรากฏข้อมูลจากฝั่งแฟนเพจคิมซูฮยอนอีกด้วยว่าหลายๆอย่างมันดูขัดแย้งกันไปหมด ตลอดระยะเวลาที่มีการนำเสนอข่าวทั้งบ้านไม่เคยนำเสนอเรื่องราวของคิมแซรนผู้ล่วงลับเลยตลอดระยะเวลาเดือนกว่านำเสนอในส่วนของคิมซูฮยอนเท่านั้นคอมเมนต์จากคนทั่วไปก็ยังมองว่าหลักฐานปลอมแถโกหกทุกอย่างในวันนี้สิ่งที่จะนำเสนอก็คืออยากให้ลองพิจารณาข้อมูลจากครอบครัวผู้ล่วงลับให้ครบถ้วนเมื่อเวลาผ่านไปยิ่งมีหลายจุดที่ขัดแย้งกันเช่นช่อง YouTube กาเซยอนเริ่มปัดความรับผิดชอบโยนความผิดให้คิมแซรนชาวเน็ต คุณป้าที่อ้างตัวว่าเป็นคนสนิทของครอบครัวคิมแซรนลบภาพใน ไอ จี ไปจนหมดเมื่อวานบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นผอ.สมาคมป้องกันการทำร้ายตัวเองของคนดังเกาหลีระบุระยะเวลาที่คบหากันจากหกปีเหลือเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ปีนอกจากนี้ยังมีการเข้าใจผิดประเด็นการแต่งงานเกิดขึ้นมากมายเข้าใจนะคะว่าการที่คิมแซรนแต่งงานไม่ได้ทำให้ความจริงที่ว่าคิมแซรนเคยคบกับคิมซูฮยอนเปลี่ยนแปลงไปทางเราทราบในส่วนนี้ค่ะแค่อยากนำเสนอให้เห็นข้อมูลที่เปิดเผยมาทั้งหมดพิจารณาข้อมูลจากสองฝ่าย โดยมกราคม สองพันยี่สิบห้า คิมแซรนโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นแต่งงานแต่ลบไปในที่สุด ในตอนแรกมีการชี้แจงเพียงว่าเป็นรูปที่ถ่ายงานเท่านั้น ไม่ใช่รูปแต่งงาน สิบเก้า มีนาคม ยูทูบเบอร์อีจินโฮพูดเรื่องที่คิมแซรนเคยแต่งงานและตั้งครรภ์ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม คุณแม่ของคิมแซรนออกมาโต้แย้งข่าวลือเรื่องการแต่งงานตั้งครรภ์ว่าไม่เป็นความจริง ครอบครัวไม่ได้ปกปิดเรื่องนี้ ยี่สิบห้า มีนาคม แฟนเก่าของคิมแซรนสัมภาษณ์สื่อเกาหลีระบุว่าแซรนต้องทรมานจากการควบคุมใช้คำพูดรุนแรง และการทำร้ายร่างกายจากสามี เจอกับสามีพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ แต่งงานมกราคม สองพันยี่สิบห้า ช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สามีของคิมแซรนได้โชว์เอกสารใบขอจดทะเบียนแต่งงานผ่านช่อง YouTube กาเซยอน ได้แต่งงานเมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า และปฏิเสธคำกล่าวอ้างของแฟนหนุ่มเรื่องการทำร้ายร่างกายและการตั้งครรภ์ อีกทั้งเนี่ยยังได้บอกว่าหลังจากนั้นไม่นานได้มีการเพิกถอนการแต่งงาน มาจนถึงตรงนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคิมซูฮยอนคือทั้งคู่เคยคบหากันและเลิกรากันไป คิมซูฮยอนแจ้งว่าเลิกราไปเมื่อฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบ คิมแซรนแจ้งในข้อความว่าเลิกรากันเมื่อ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด